แล้วพิมพ์ไปแหวันลง
ปลาแข้เพิ่นเพราะว่าปลากดคัง
ปลาแข้
ปาก
ใช่แล้วปะ
อืม
สวัสดีครับ
บ่เห็นหน้าเลยถ่ายเอาแต่หัวเข่า
บ่ มื้อนี้ก็ได้ปลาสองตัวครับ
<laughs>
สัตว์ประหลาด ปลาคังไง กับ สัตว์ประหลาด เกียกมาถ่ายใกล้ๆ
ใกล้แล้วนี่
อันนี้ เป็นปลาแข้ ปลาแข้ใหญ่ครับ ปลาแข้ใหญ่แม่น้ำโขง บ่ฮู้ว่าจักกิโลน่าจะ10บวกน่าจะคิดว่าประมาณนั้นแหละตัวโตอ้วนอ้วนตึบเลยครับ แล้วปลาคัง ก็น่าจะเกือบ10นะครับคิดว่า ก็ใหญ่อยู่ ก็พอได้มันๆมื้อนี้
กลับบ้านดีกว่า
<laughs>
<laughs>
ก็ได้เวลาแล้วบ่าย 2จะบ่าย 3แล้วครับ มื้อนี้ก็
ค่ำแล้ว
ได้ส่ำนี้ล่ะลืมเอากล้องใต้น้ำมาให้พี่น้องไอ้รับชมเบิ่งคลิปใต้น้ำเสียดายลืมกล้องครับ มีแต่กล้องเทิงบกก็พอได้ เบิ่งกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำด้วยครับ จะยิงปลาน้ำโขงให้เบิ่ง เป็นประจำครับอันนี้ปลาแข้ไง ตัวแรกครับ ที่ว่าปลาแข้ที่ว่าเคยได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ